อกบ่นี่
ผู้ใดชนะเอาผู้นั้น
ใส่ไผเงี้ยวกันนี่ดิ โอ้ย ซอยจุซอยจุ ของแท้
เห็นกล้องแล้วบ่กล้าเว้าดอกเรียกผู้หญิงเนี่ย
<laughs> แม่ผู้ใดเว้าบัดนี้ <laughs> ผู้ใดกล้าเว้า
เรียกผู้หญิงบ่กล้าเว้าดอก
เว้าเรื่องกระเทยโน่นเนี่ย สุดยอดสุดยอดน้ำลายไหลเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้
หลอนโตดิ
ถามตอบแก้ไปหาออกกระเทยหรือไง
มีอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เติมมา
นี่ได้เนื้อมา ว่ามันยังว่างหันยกยกยกขึ้นมันนี่
ใส่ครับสีย่าง
เพิ่นคือเฮ็ดนี่ดีแท้วะ
อันนี้สีย่างครับ
เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้ เปียมาให้อย่างดีเลย
ผมนี่ละเฮ็ดครับ
เฮ็ดดิ <laughs> ว่ามันเฮ็ด
บ่แม่นเพิ่นหรอกครับ
เพิ่นร้านค้าเพิ่นเฮ็ดมาให้เพิ่นก็เปียไว้ดีแท้ ปานเปียผมเว้ย แสดงว่าเคยเฮ็ดให้ผู้ใดมาก่อนได้เนาะ
แม่นครับ
เปียผมให้ไผมาก่อนได้เนาะ
ย่อยสดๆเลย
โอ้ย โอ้ย มีดติน เอาไล่ครบมันแน่
เอาสันมันก็ได้ครับ
เอาไล่สันมันตัดแบบนี้เลย โอ้ย นี่ตี 2 ก็ได้เล่นนี่
อย่าติดใจนมย่างเด้อ ผู้ใดก็ได้ อย่าถามหาอีกเด้อ มันหายาก
มันหายากเลย
นมที่นมไหลๆ
โอ้ย เป็นแซ่บเนาะ
คันแม่ใหญ่คนขายบ่มักแล้วบ่ให้ได้นี่ บ่มักคนไปซื้อ
เข้าประตูเจ้าของไวเลย
เอามักผมเนี่ยครับ
เออ
ป้าดบ่อยากนอนติเกี่ยวมันเกี่ยวทั่ว
บ่หลับบ่นอน
โอ้ สุดยอด
พวงนมนี่
รถผู้ใดผม
รถลุงปิยะ
บ่ คือตาคัก
รถมีแอร์พร้อม โอ้
มีฮอดแอร์เด้อ เป็นไงมีฮอดแอร์เด้
เปิดได้คือ
นอนได้มันน่ะ
แบบแบตเตอรี่บ่เสียบปลั๊ก คือกันแล้วก็รถพระเฮ็ดมาหม่องเดียวกัน
อยู่อุดรบ่ค่ะ
เอ้ย อิหยังก่อน
กาฬสินธุ์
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 ศรีสมเด็จบ่
บ่ได้เสียบแบตบ่
ใส่แบตครับ
โอ้ ใส่แบตเตอรี่ โอ้ มีแอร์นอนทั้งนี้เลยครับ
จางจะบังไฟบักอันนี้ไหม
เกือบขึ้นภูเด้อ
ศรีสมเด็จมันอยู่ร้อยเอ็ด
โอ้ สมเด็จ สมเด็จมันเลยออกมาที่โน่น
ไปซื้อเอ็มร้อยมาให้ทีมงานแหละครับผม ผู้สนับสนุนครับผม ของขี่ กันนั่นเลยล่ะ แพนเค้ก <laughs> อิ่มแล้วก็ยังถือติดไม้ติดมือได้กับเลย
บัตรเทิงกับอะไรเลย บ่บัตรเทิงกับอะไร
โอ้ยเหลืออีก งานยาวเลย
ตอนนั้นมือสอบ เขาบอกให้เขาใช้แคปชั่นเนี่ยเขาว่า
ใส่แคปชั่นที่ว่า ใส่แคปชั่นว่า
ทีมมิก เพิ่นก็ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินทาเลยครับผม ซอยจุซอยจุเพิ่นน่ะ กำลังหั่นพวงนมนะครับ หาเตาย่างใส่บุบัดนี้ นี่คือ นี่คือบรรยากาศนะครับผม คนกำลัง ตั้งเวที
คันเดือนนี้เจ้าฮอดพันเด้
ฮอดทุกคันมีเคย ฮอดไป ใกล้หน่อย นี่ก็สิเลย 80 900
ทีมทางนี้ก็ปรึกษากันว่าสิเอาจั่งใด ลำโพงจะไปยังไงครับเนี่ยเสียนนท์วางหาวิธีวางลำโพงครับ ส่วนพรีเซนเตอร์ครับผมนี่คือพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ M100 ครับผม เปิดบ่ได้ นี่คือบรรยากาศนะครับผม อันนี้คือทีมมือมิกนะครับผม รอเวทีอยู่ โอ้ กับข้าวถ่าเลยครับผม กินข้าวถ่าเลยผม ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ